สวัสดีครับคอนโดวันนี้อยู่ช่อง KANDONX2 ครับ วันนี้จะมาเล่น Red M นะครับ นี่นะ โอเค มาเริ่มเลย อันนี้เป็นไกด์นะครับ เขาบอกให้แกจะไปถ่ายบัตรประชาชน เดี๋ยวขอถ่ายแป๊บนะคอนโด กด G นะครับ แล้วเราก็ปรับได้นะ โอ้โห มืดตื่นเลย โอเค แล้วก็กดแคปหรือถ่ายยังไงก็ได้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะ มันจะให้แปะลิงก์นะครับ เดี๋ยวขอไปเอาลิงก์มาแป๊บนึงโอเคคุณดูนี่นะ ถ้าเสร็จมันจะขึ้นขวาบนนะเมื่อกี้เลย โอเค ไกด์บอกว่าไง เราถ่ายบัตรประชาชน ประชาชนเสร็จแล้วครับ ผมก็เล่นไม่เป็นนะ เดี๋ยวมาลองเล่นพร้อมๆมาเลย แล้วก็วิ่งมานี่ ซื้อมาหรือเปล่า มันขึ้นสีแดงอะตรงเนี้ย เวลาทำการ 7 โมงเช้า 22เอ้ยมันก็22แล้วนะ ธนาคารปิด เอา 7 โมงเช้าเนี่ย มีคนไหมเฮ้ย เอา ฮัลโหลท่าน
นี่เจ้าเป็นอะไรไหมนะ
ม้าเจ้ามันตกตื่นข้าน่ะ
ไม่ใช่ม้าข้านะมันเป็นม้าป่าที่ข้าจับได้จากแถวนี้นะ
อ๋อ ท่านชื่ออะไรน่ะ
ข้าชื่อยานาฮา
ท่านมีงานแนะนำไหมอ่ะ ข้าเพิ่งเดินทางมาถึงน่ะ
เจ้านี่เป็นชนเผ่าหรือเปล่านะ
เจ้าเป็นชนเผ่าหรือ
ใช่นะ
ข้าไม่ได้เป็นหรอก
อืมแสดงว่าเจ้าเป็นเม็กซิกันสินะ
ใช่
อืมก็
งั้นข้าไปแล้ว
ถ้าเจ้าอยากทำงานข้าแนะนำทำงานตรงแดนใต้ไปก่อนแดนเหนือยังไม่เหมาะกับผู้อพยพใหม่นะ
งานอะไรอ่ะ แดนใต้อ่ะ
แล้วเจ้าอยากทำงานอะไรล่ะปลูกผักขุดเหมืองตัดต้นไม้
ขุดเหมืองละกัน
ถ้า ขุดเหมือง ก็
อันนี้น่าจะตัดต้นไม้นะคนดู
แต่มันจะ มีโอกาสที่เจ้าจะประดิษฐ์ไม่สำเร็จด้วยนะพวกทองไอ้พวกเงินแท่งน่ะ
อ๋องั้นข้าไปตัดไม้ดีกว่านะท่าน
อืมงั้นเจ้าเขาแนะนำไปเก็บกล้วยมาขายดีกว่านะ
เก็บกล้วยที่ไหนอะท่าน
เจ้าลองเปิดแผนที่ดูมันจะมีรูปต้นไม้ใกล้ๆแบ็ควอเตอร์น่ะลองดู
ใกล้ๆแบ็ควอเตอร์ มีแบ็ควอเตอร์ครับ ที่มีสีแดงๆด้วยไหมนะท่าน ใช่ไหมท่าน ท่านไม่ตอบ เอ้าท่านหายคนดู ฮัลโหลท่าน
อืม
ใช่ตรงที่มีสีแดงๆด้วยไหมอ่ะ
ที่มันเป็นรูปต้นไม้ที่อยู่ก่อนจะถึงแบ็ควอเตอร์น่ะเจ้าเห็นไหม
เดี๋ยวนะคนดูอ๋อที่มันมีลำธารขั้นกลางใช่ไหมท่าน อ๋อนี่ไง โอเคท่านขอบคุณมาก
เจ้าต้องไปซื้อมีดตัด
เออ ท่านฉันขอถามหน่อยนะ
อืม
ปรับวงไมค์ยังไงนะท่าน
อะไรคือปรับวงใหม่
เอา ก็ ขออนุญาตโอซีนะท่าน
เจ้า เจ้ากำลังจะหมายถึงปรับลำคอใช่หรือไม่
อ่าใช่ท่าน
รอริงอ่ะ
โอเคนะท่าน ชัดแจ๋วเลย
แล้วก็เจ้าต้องซื้อมีดตัดกล้วยก่อนจะไปตัดกล้วยด้วยนะ
ข้าต้องซื้อที่ไหนอีกเนี่ยนะท่าน
อืมเจ้าก็เอาม้าตัวนี้ไปแล้วกัน
อุ้ย ตัวไหนนะท่าน
ตัวสีน้ำตาลข้างๆม้าดำข้าน่ะ
โอเคท่าน
อย่าไปยืนหลังมัน
อย่าเอ้ยมัน
ยืนข้างๆอย่าไปยืนหลังมัน
ต้องทำยังไงนะท่าน
เจ้าต้องทำมือเป็นรูปตัวอี ทำมือเป็นตัวอีอย่าไปยืนหลังม้าเดี๋ยวมันจะถีบหน้าเจ้าให้
เดี๋ยวข้าสยบมันก่อนนะท่าน เอา ท่านจะพาเข้าไปเหรอเนี่ย
ใจเย็นไอ้หนูใจเย็น เอาละน่าจะสงบแล้วล่ะ
ขอบใจมากท่านนำทางเข้าไปเลย โอ้คนดูเล่นไม่เป็นจริงนะ ไปไหม ขี่ซิ่งไม่ได้ด้วยม้าตัวนี้เนี่ย ไป จ้ะจ้ะ เดี๋ยวเขาทำกันนะ เบรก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  เบรกเบรก ม้าไม่มีเบรกเลย ม้าเขาตัวใหญ่จังวะ
เออเจ้าซื้อมีดตัดกล้วยอย่างเดียวพอน่ะ
ได้เลยท่าน ข้าซื้อมาเรียบร้อยท่าน
เจ้าก็ไปยังจุดที่เก็บกล้วยเลยน่ะแล้วก็เจ้าไปตัดกล้วยแล้วเอานำไปขายน่ะ
เอาแล้วม้าข้าจะไม่หายเหรอท่าน
หืม
ม้าข้าเวลาข้าลงมันจะไม่หายเหรอเวลาข้าแบบ เดินทางออก จากเมืองอ่ะท่าน
อ่ะเจ้าว่าอะไรนะข้าฟังไม่ค่อยชัด
ข้าขอ OC นะท่านแบบเวลาข้าออกเกมน่ะม้าข้าจะไม่หายเหรอ
มันไม่ใช่ม้าเจ้าตัวนี้มันเป็นม้าป่าน่ะ
เอาเหรอ
เจ้ายังไม่มีเงินซื้อเจ้าก็เอาตัวนี้ไปใช้ก่อนน่ะ
แล้ว อ๋อโอเคท่านข้าขอบใจมาก ไปคนดู ได้ม้าฟรีเว้ย มันน่าจะเป็นรูปเกือกม้านะที่ขายม้าผมว่าเดี๋ยวผมไปดูก่อน
เอาหรือยังน่ะ
ม้าเป็นราคาเท่าไหร่ มาเล่นได้นะคนดูเดี๋ยวแปะลิงก์ Discord ให้ อันนี้น่าจะเป็นของม้าครับ รอค่าก่อนนะจะมาน้อย เราเข้าไม่ได้อีก ระบบจัดการม้าระบบเกวียน อยากดูม้า อุ้ย ความจุ ไม่แพงจังวะ โอ้ย ผมน่าจะซื้อได้แค่ตัวนี้นะคนดู 3,000 ตังค์ไม่พอเว้ย เพชรเมียล่ะ โอ้ 3,000 เหมือนกันไหม ไป มา เอ้า สวยละ มาน้อยหายเอ๊ะใส่ไหม ไปคนดู น่าจะตรงนี้แหละมันเขียนว่าบานาน่านะเนี่ย
นี่นี่นี่ นี่นี่ ไป เดี๋ยวไปถึง หรือมีเหตุการณ์อะไรเดี๋ยวผมตัดให้ดูนะไปตัดไปแล้วกัน ไปครับ
A few moments later.
คนดูผมมาถึงแล้วนะ มันน่าจะต้องลงม้าก่อนนะ แล้วผมต้องใช้มีดใช้อะไรมาเนี่ย เปิดใช้งานมีดตัดกล้วย แล้วก็กด โอเค อ๋อ ฟาร์มออโต้ครับ สะดวกสบายนะครับ อุ้ย มีท่านหมีด้วยเหรอวะ
2,000 years later.
โอเคครับคนดู น่าจะต่อเต็มแล้วนะ ใช่ไหม น่าจะเต็ม50เนี่ย คุณไม่มีอุปกรณ์พร้อมเก็บกล้วย เอ้า เก็บได้เฉย เดี๋ยวลองเก็บอีกก่อนนะคนดู ว่าจะได้เปล่า อ๋อ นี่ไงเป่าคุณเต็มแล้ว ไปกันคนดู เดี๋ยวเจอกันที่ขายกล้วยเลยนะครับ เดี๋ยวบอกก่อน นี่นะที่ขายกล้วยนะครับ อันนี้เป็นสุสานครับ นี่เลย เมืองแห่งนี้แหละ มานะครับ โอเคมาดูมาละ ผมเจอหมาป่านะ เดี๋ยวผมจะคิวได้เปล่า หมาป่าบักเปล่าวะเนี่ย ไปเยอะด้วย ตาย ตุยหนึ่ง ตุยหนึ่ง อย่านะมึง ไป ยิงขู่ไปดิ โอเคครับประตูตอนนี้เรามาถึงแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าขายคนไหนนะ คนที่เขารับซื้อ เดี๋ยว คนนี้ก่อนเลย กดจี รับซื้อผลผลิต น่าจะคนนี้นะเนี่ย นี่ไง เจ้าอุย ราคาลงจัดเลย ผมมี50ขายไปเลย โอ้ ไม่คุ้มเลยว่ะ เดี๋ยว วิ่งดูอีกกับคนอื่นก่อนนะ รับซื้อแร่และไม้ ไม่มีคนมาเลย นมวัวขนแกะ โอเค งั้นต้องขายนี่แล้วแหละ ขายนี่เลย โอเคครับคนดู เฮ้ยก็ได้อยู่เดี๋ยวผมไปซื้อม้าตัวใหม่นะ ลุยเลยนะครับ ถ้าใครนี้ก็สปอนเซอร์ได้นะครับหรือสนับสนุนก็ได้ ซื้อมาใหม่เพชร ฟาร์มอีกก่อนครับโอ้ยหลัก เดี๋ยวผมไปขอไปฟาร์มอีกก่อนแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคนดู ไปละฝากกดไลค์กดติดตามด้วย พาทำงานแล้ว เดี๋ยวงานต่อไปทำอะไรไปดูเลย